ในที่สุดก็ได้มากระแสขนมตอนนี้จะเป็นอะไรไปได้นอกจากเปี๊ยะโมจิ ตัวนี้เป็นร้านแม่มุ้ยกินแซบตัวดังใน TikTok กดมาหลายวันกว่าจะได้ นอกจากกดหลายวันแล้วเรายังต้องรออีกหลายวันกว่าจะมา บอกตามตรงเลยว่ากดได้อะไรมาจำไม่ได้หรอก เพราะว่าขอให้ได้แล้วก็รีบกดรีบจ่ายตังค์สรุปคือได้เปี๊ยะโมจิ dip นูเทลล่ามา แค่แกะซองก็หอมแล้ว ลองเอานิ้วจิ้มเขาหน่อยดูซิอุ้ยเด้งดึงเด้งดึงหน้าเหลืองนวลเดี๋ยวเรามาพายดูกันรีดเลยค่ะ เตรียมพร้อมกับความยืดหรือยังเดี๋ยวเราจะมายืดให้ดูหนึ่งสองสามยืด นี่คือแกะกล่องพัสดุแล้วก็เอามารีวิวเลยนะ ไม่ได้ผ่านการเวฟแต่อย่างใด ทุกคนดูว่ามันยืดขนาดนี้ ยืดมากค่ะแม่ ยังไม่ทันชิมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้ถึงขายดีขนาดนี้ ออเดอร์ถล่มทลายหนึ่งความยืดสองความหอมสามความนัวสี่ความคุ้ม ชิมเข้าไปยิ่งโอ้โห แอบกระซิบว่าเรายังมีกดอีกสามกล่องยังไม่มา ซึ่งเป็นไส้ต่างๆกันไป แต่กล่องนี้รับรองว่ามามุงไปซ้ำแน่นอน ไหนลองมาชิมกับ dip นูเทลล่าหน่อยสิ โอ้ยเธออร่อยมาก ตอนแรกว่าจะรีวิวแป๊บเดียวแต่มันอดใจไม่ไหวอะขออีกคำขออีกคำขออีกคำแบบนี้ เดี๋ยวต้องมีกล่องต่อไปแน่นอนสำหรับเปี๊ยะโมจิตัวนี้ เดี๋ยวจะลอง dip ต่างๆกันไป ติดตามช่องมามุงไว้ได้เลย เดี๋ยวมามุงจะไปช่วงชิง แล้วก็กดมารีวิวให้ทุกคน